ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับนะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเลือกไปทั้งหมดนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนคลิปนะครับนะมีไฮไลท์โหดยิงหัวแบบขึ้น heroic เลยนะครับนะก็อย่าลืมกดติดตามใต้คลิปนี้เลยนะครับนะใครติดตามเสร็จแล้วนะครับเตรียมแมนยูดีเมสบุ๊กนะครับเดี๋ยวผมจะเติมเพชรเข้าไปเลยนะครับ ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดติดตามช่อง Pete Locker ที วี ก็ด้วยนะครับติดตามเสร็จเลือกกระดิ่งนะครับเลือกไปทั้งหมดแล้วก็สำหรับช่องนี้นะครับนะแจกไอเทมโค้ดนะครับนะแจกไอเทมโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับสองโคงสองควงอะไรประมาณนี้ท่าเต้นแบบฟรีๆก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับนะลิงก์ช่องใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมออนไลน์ ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดและอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์รวมไปถึงการเติมเพชร Free Fire แบบคุ้มๆ เว็บนี้เลย payzone dot in dot th ไม่โกงไม่เก็ตแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับนะมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire กันด้วยเลยนะครับนะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับนะก็เดี๋ยวผมก็จะมาแจกสำหรับไอเทมโค้ดนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปโรนี้นะครับนะก็ผมมีกิจกรรมที่จะมาแนะนำทุกคนนะครับนะกติกาแรกเลยนะครับนะก็คือนะครับใต้ล่างคลิปนี้จะมีลิงก์เฟซของผมอยู่นะครับก็กดคลิกเข้าไปจากนั้นนะครับกด add เพื่อนนะครับและก็ผมจะมีเอ่อโพสต์ตามต่างๆเนี่ยผมจะโพสต์ว่าเอ่อคลิปในวันนี้อะไรแจกอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ให้นะครับแล้วก็สำหรับใครเอ่อที่เป็นแบบผู้โชคดีนะครับผมนะก็จะทัก Facebook ไปได้ง่ายๆเลยนะครับนะแล้วก็อย่าลืม add มาด้วยนะครับใต้ล่างคลิปนี้นะครับนะมีกิจกรรมลุ้นรับพิเศษก่อนใครเพื่อนนะครับเออลุ้นรับก่อนใน YouTube แน่นอนนะครับนะก็ใน Facebook อย่าลืม add มานะครับนะใคร add มาเดี๋ยวผมสุ่มรับ add ด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวจะได้เล่นด้วยกันแบบเล่นกับ เอฟ ซี อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับคืนนี้นะครับนะก็ใครที่อยากจะได้ diamond นะแบบฟรีๆเลยนะครับนะอย่าลืมนะครับฝากที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับนะ ยู ไอ ดี บวก Facebook แล้วก็บวกเหตุผลแค่นี้พอแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกด add เพื่อนมานะครับใต้คลิปนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมบอกตามนั้นเลยนะครับก็คลิปในวันนี้นะครับนะจะมารีวิวกิจกรรมนะครับนะถามว่ากิจกรรมที่ จี เอ็ม เอ่อหรือว่าแอดมินเนี่ยอัพเข้ามาเนี่ยเป็นกิจกรรมอะไรนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยนะครับนะว่าเป็นกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปดูเลยนะครับแล้วก็สลับถามว่าเพชรผมหายไปไหนหมดนะครับก็คือผมไปไอไปสุ่มนะครับกิจกรรมไอ หัวนะครับนะเป็นเขานะครับนะเป็นเขาตรงนี้นะครับกล่องนี่นะครับเป็นกล่องอันนี้นะครับนะก็คือผมสุ่มไปเพื่อจะเอาไอเนี้ย หน้ากากเขาซันต้าแต่คือผมสุ่มไม่ได้ อ้าวเพโซนอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการเติมเงินกดไปที่เติมเงินแล้วก็กด True Money Wallet นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับการกรอกเลขอ้างอิงก็ไม่ยากนะครับกดไปที่ Wallet นี้โอนไปปุ๊บก็จะมีเลขอ้างอิงนะครับนะจากนั้นกดยืนยันปั๊บก็จะขึ้นตรวจสอบสักครู่นะครับตังก็จะเข้าบัญชีเลยนะครับแบบไม่ต้องรอแรงสิ้นนะครับหนึ่งร้อย point นะครับประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ เออการเติมเงินมือถือนะครับกดไปที่เติมเงินมือถือตามเบอร์นะครับแล้วก็เลือกเครือข่ายแล้วก็ตามจำนวนนะครับกดยืนยันปั๊บก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเติมเงินมือถือสุดคุ้มก็ประมาณนี้นะครับการเติมเกมนะครับนะก็อัตราการให้บริการก็จะเป็นประมาณนี้ผมจะเติมห้าสิบบาทนะครับก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง diamond ส่วนลดห้า ห้าเครดิตนะครับนะก็จะจ่ายแค่สี่สิบห้า สี่สิบห้าบาทเท่านั้นกด ยู ไอ ดี เรานะครับกดยืนยันปั๊บเพชรก็จะเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับรอตรวจสอบสักครู่อะไรประมาณนี้แล้วก็การหมุนกิจกรรมเออโยกสล็อตนะครับ TrueMoney ไปกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดนะครับนะก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะครับกิจกรรมนี้นะครับสุ่ม TrueMoney นะครับประมาณนี้เลยนะครับนะกดไปเลยนะครับปั๊บนะครับแล้วก็จะสุ่มให้ดูนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับนะก็กดปั๊บนะครับรอปึ๊บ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  อ่าได้ห้าสิบ TrueMoney นะครับนะไปต่อนะครับไม่ต้องรีรอทั้งสิ้นนะครับนะ ได้สี่สิบเจ็ดเครดิตนะถือว่ายังคุ้มคุ้มค่ามากนะครับห้าสิบบาทอีกแล้วนะไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับ ห้าสิบบาทอีกแล้วนะครับนะก็ ปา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 ปึ๊บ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  โอ้โหทุกคนเก้าสิบ TrueMoney อ่ะทุกคนดูสิ กดปั๊บอ้าวได้บาทห้าร้อยนะครับพอเลยแล้วกันนะไปเติมกันโชว์เลยแล้วกันนะครับนะแล้วก็กดเออเป็นด้านบัตร TrueMoney นะครับนะก็กดปึ๊บนะครับ แล้วเราก็เติมไปทาง TrueMoney เลยนะครับนะแบบเอาเลขตรง PIN นะครับมากรอกเป็นรหัสนะครับกดปึ๊บนะครับแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับนะปึ๊บนะครับก็จะขึ้นนะครับทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเว้ยผมก็สุ่มได้ไอ้พวกเนี้ย นี่สุ่มไอ้พวกเนี้ยผมได้พวกเนี้ยครับนะก็คือมันไม่ได้ถาวรอ่ะเออนะครับนะก็ ถ้าใครดวงดีก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะมันจะเป็นหัวเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหัวแบบเทพเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับนะใครที่แบบใส่เนี่ยก็น่าจะโก้เลยนะครับนะก็คือผมสุ่มไปเห็นไหมมันก็ไม่ได้นะครับนะก็คือดูเอานะผมได้แบบไอ้พวกเนี้ยก็คือเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมก็ค่อยไปเติมใหม่ทีหลังนะครับแล้วก็ไม่ค่อยถือสาอะไรนะครับสำหรับคราวนี้เพราะว่าผมก็ไม่ชอบแต่งตัวอะไรมากนะครับใส่ได้ใส่ใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คิดวันนี้นะครับนะผมขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับนะก็ขอหนึ่งร้อยไลค์พอนะครับและก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสุ่มแจกนะครับนะคลิปสุ่มแจกอีกภายหลังนะครับนะก็เดี๋ยวถ้าใครเนี่ยได้เป็นผู้โชคดีก็รับ diamond ไปเลยแบบฟรีๆนะครับนะห้าร้อยยี่สิบ diamond นะครับนะจำนวนหนึ่งรางวัลเลยนะครับนะขอให้ถึงนะหนึ่งร้อยไลค์นะครับนะกดหนึ่งให้หนึ่งหนึ่งร้อยไลค์ผมก็จะแจกให้นะครับกติกาก็ไม่ยากหนึ่งเมน ยู ไอ ดี สองคือนะครับเมนชื่อเฟซแล้วก็สามเนี่ยเมนเหตุผลก็คือเรียงติดกันเลยนะสำหรับคอมเมนต์สำหรับวันนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับและก็คลิปในวันนี้นะครับผมนะจะมารีวิวกิจกรรมรวมคนแก๊งนักบิดนะครับนะก็ง่ายๆเลยคือกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนะครับแล้วก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับนะที่ลดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะก็สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะลดตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีระยะเวลาวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีระยะเวลา หก วันนะครับก็จะเป็นเดือนของพฤษภาคมนะครับนะก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็คือพรุ่งนี้ก็เรียนกันแล้วใช่ไหมทุกคนนะก็อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมไปเรียนกันนะครับนะก็เป็นการเออเรียนออนไลน์นะครับอย่าลืมไปเรียนกันนะก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเออที่ลดราคาแล้วก็คือผมสุ่มไปลดราคา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือระยะเวลาเออกิจกรรมนี้อีกสี่วันนะครับนะก็ระยะเวลาอีกสี่วันนะครับนะแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็คือใครที่อยากซื้ออะไรก็สามารถมาซื้อได้นะครับนะอันนี้ก็ผมซื้อไปแล้วนะสำหรับอะไรอ่ะผมซื้ออะไรกระเป๋าน่าจะเป็นกระเป๋านะครับ Black Dragon ผมซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าผมซื้อจริงนะครับแป๊บนึงนะกดตรงไหนเอ่ย collection นะครับ collection นะครับนะแล้วก็กดประกอบเอ้ยกับกระเป๋าอะไรของคุณโอ้ยนี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Black Dragon ซื้อมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อกระเป๋านะครับที่ผมมีทั้งหมดนะครับในตัวผมนะครับนะก็ผมก็จะเป็นเอ่อ Black Dragon อันนี้นะครับที่ผมซื้อมาอันนี้ก็คือผมชอบใช้เนี่ยก็คือมันเป็นของ limited ก็คือของสิขั้นสูงนะครับนะก็จะเป็นของซามูไรนะครับนะก็เป็นประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ดาวเขารู้ตัวความต่างหยุดคุกคามบนโซเชียลนะครับนะส่งต่อความสุขนะครับเริ่มแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับลงชื่อนะครับนะก็นี้เป็นกิจกรรมที่สายฟรีนะครับอย่าลืมไป login กันนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนะครับนะโทเค็นคู่หูนะครับนะโลโบนะครับคู่หูพิเศษเกาะไอวอลนะครับเปิดตู้นะครับมีโอกาสได้รับนะครับแล้วนำมาแลกนะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเริ่มแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบห้าเลยนะครับนะกิจกรรมนี้นะครับก็กิจกรรมนี้ก็เพื่อนำเออเป็นด้านนะครับโทเค็นนะครับคู่หูเนี่ยมาแลกเป็นด้านเออตัวบุฟเฟ่สัมภาระอะไรประมาณนี้แล้วก็เซต skin ต่างๆนะครับแล้วว่าเป็นด้านตัวละครโลโบเลยนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับนะก็จะเป็นคู่หูก็พิเศษนะครับถามว่าหาได้จากไหนหาได้จาก Lucky Royale ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะมีกล่องสุ่มให้นะครับอันนี้ก็จะเป็น Evo นะครับนี่นะครับ Evo ก็ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะแล้วก็เออสำหรับเออกิจกรรมที่ผมบอกไปนะครับสำหรับเพชรโลโบนี้นะครับนะก็จะเป็นทักษะ skill แข่งต้นทานนะครับเพิ่มความสามารถในเออ เขาเรียกว่า ice wall เนี่ยแข่งเพิ่มขึ้นนะครับนะก็คือแตกได้ช้าลงนะครับเออแตกได้ช้าขึ้นนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้หมดเขตเอออีกสามสิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะผมน่าจะใช่นะก็วันนี้เอออีกสามสิบสี่ชั่วโมงนะก็หมดที่เรียบร้อยก็คือหนึ่งวันกับอีกกี่นาทีอะหนึ่งวันก็คือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็อีกสิบ หนึ่งวันอีกสิบชั่วโมงนะครับนะก็กิจกรรมนี้หมดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถามว่ากิจกรรมนี้นะครับหมุนครั้งละกี่เพชรนะครับนะหมุนครั้งละยี่สิบห้า diamond เอ้ย diamond เท่านั้นนะครับแล้วก็เออสลับหมุนสิบครั้งบวกหนึ่งครั้งก็คือเขาจะเป็นโบนัสให้นะครับนะก็คือสองร้อยสิบเพชรก็คือแถมเหมือนแถมหนึ่งเออประมาณนี้นะครับก็ผมแนะนำนะสำหรับกิจกรรมนี้หมุนไปเลยนะครับสองร้อยสิบเพชรนะครับหมุนไปอันนี้เป็นกิจกรรมที่ได้แน่นอนก็คือมันจะได้โทเค็นนะครับเพื่อนำมาแลกนะครับเป็นด้านโลโบนะครับนะก็จะเป็นโลโบทุกคู่หูเลยนะครับนะก็จะเป็นโลโบนี้เลยนะครับแล้วก็ถามว่า กิจกรรมอื่นก็จะเป็นกิจกรรม Party on the Beach นะครับนะก็เพื่อนำเอ่อ Summer นี้นะครับโทเค็น Summer นะครับเพื่อแลกเป็นเซตวันฤดูสุดร้อนนะครับนะแล้วก็เป็นเซตปาร์ตี้ชายหาดแล้วก็เป็นด้านเซต Blue Beach ชายนะครับหรือว่าจะเป็นเซตชุดว่ายน้ำนะครับนะหรือว่าจะเป็นเอ่อกระเป๋าพี่หลามนะครับแล้วก็ชุดต่างๆเลยนะครับนะก็จะมีชุดมากมายหลายหลายยี่ห้ออะไรประมาณนี้เลยนะครับนะกิจกรรมเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับนะจนถึงวันที่ สอง เดือนหน้าเลยนะครับนะก็มีระยะเวลาเออประมาณ สิบสอง สิบสาม วันอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ เออนะครับแล้วก็สกิจกรรมเออแลกนักรบจีนอันนี้ก็จะเป็นมาเฟียได Free Fire อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่นำโทเค็นนักรบจีนเนี่ยมาแลกนะครับนะอันนี้ก็จะเป็น Party on the Beach เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าเออมันหาได้จากร้านค้าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ได้แน่นอนนะครับสำหรับร้านค้าตรงนี้นะครับ Party on the Beach นี้นะครับเพื่อนำโทเค็นเนี่ยมาแลกเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็สกิจกรรมเอออะไรอะ ท่าเต้นใหม่นะครับท่าเต้นก็คือมาลงอันนี้แล้วนะครับก็คือเป็นท่าเต้นเออ โปรยเงินนะครับโปรยเงินอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ยอดนิยมอันนี้ก็ยอดนิยมนะอย่าลืมมาซื้อกันนะครับแต่ผมไม่ไม่ชอบหรอกเออนะครับผมมีอันไหนผมก็ใช้อันนั้นนะครับผมไม่ต้องไปไปซื้อซีเรียสอะไรมากนะครับนะก็ใช้ไหนใช้นะครับนะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยคนดูอยากได้นะสำหรับเออเป็นท่าทางนะครับบุปผาแห่งรักเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี บวก Facebook บวกเหตุผลนะครับที่อยากได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเออ add มานะตารางคลิปนี้เลยนะครับนะก็จะเป็น Facebook ของผมเลยนะครับคลิปโลนี้ขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับนะก็ถ้าใครอยากได้นะครับนะทำตามกติกาให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับกิจกรรมอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้น item code ให้เลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น item code นะครับที่ผมขึ้นให้นะครับนะก็อย่าลืมไปใส่กันได้นะครับหนึ่ง ไอ ดี เติมได้หนึ่งครั้งหมดเขตนะครับวันที่ยี่สิบสี่ก็คือวันนี้หรือเปล่าก็ไม่ค่อยแน่ใจนะวันนี้น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่หรือเปล่านะครับแต่ที่รู้หมดเขตวันที่ยี่สิบสี่นะครับเวลาย้ำนะครับนะหมดเขตวันที่ยี่สิบสี่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับโค้ดใหม่มาวันที่ยี่สิบห้านะครับนะโค้ดใหม่มาวันที่ยี่สิบห้าย้ำก่อนเลยนะครับแล้วก็สำหรับหนึ่ง ไอ ดีเติมได้หนึ่งครั้งก็จะเป็น item code ที่ผมบอกไปนะครับที่ขึ้นให้นะครับแล้วก็สักวินีนะครับ แจกเป็นด้านโลโบนะครับหนึ่งเซตนะครับโลโบหนึ่งเซตก็จะเป็นในด้านแค่ตัวละครนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมเป็นด้าน skin โลโบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แบบ Facebook ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะสุ่มแจกนะครับนำเพชรเนี่ยเติมเข้า ยู ไอ ดี ของท่านเลยนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับห้า ห้าร้อยยี่สิบ diamond นะครับนะก็ถ้าใครอยากได้ทำตามกติกาด้วยนะครับสำหรับคาตานะที่ผมถืออยู่นี้ก็เป็นคาตานะที่ rare สุดๆแล้วนะครับ rare สุดยอดเลยก็คือคาตานะไฟก็คือสู้ไม่ไหวเอ้ยสู้ไม่ได้นะครับนะก็คือคาตานะอันนี้ถามว่าทำไมมันถึง rare หนึ่งเลยนะครับนะก็คือ จี เอ็ม เขาตอนนั้นเขาบอกว่า หนึ่งเลยคือ pre-order สิ่งกันสูงเนี่ยก็คือเป็นของที่ rare ทั้งหมดนะครับนะก็ถามว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามีของอะไร rare บ้างนะครับนะก็ สำหรับหัวอันนี้ก็ rare นะหัวเนี่ยเขาเรียกว่าหัวอะไรอะอดุลจันซาโลหิตเนี่ยก็ rare นะเพราะเพราะว่ามันเป็นหัวที่เออหนึ่งเลยเป็นพอเดอร์สีกันสูงนะครับนะก็เป็นของที่ rare ก็เป็นอันไหนที่มัน rare คือสีสีทองอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะแต่ผมก็ไม่ค่อยแต่งนะผมก็จะแต่งตามเซตผมนะครับแล้วที่ผมแต่งเออตลอดนะครับ อันไหนเอ่ยที่ผมใส่ตะกี้ อ่านี่นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเซตที่ผมแต่งปัจจุบันแล้วก็ เออสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็ขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับนะอย่าลืมนะครับทักเฟซเอ้ยทักเฟซมานะครับไม่ได้ทักเฟซนะครับแล้วแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะ see you again ครับผม อ้าว